วันนี้ผู้ชมโอ้โห ผมละขึ้นเลยนี่นี่นี่วันนี้มีข้องนำเสนอนะนี่ โยงไงจัดให้โอ้โหค่าอย่างเดียวค่าสติกเกอร์กับเสื้อเดี๋ยว เอฟ ซี รอหน่อยนะแต่มันก็คือแบบห้องแหล่แทมห้องแหล่แทมอันนี้เป็นชุดสเต็ปอ่าขุดคันซับนะเข้าไม่เอาเกี่ยวปั๊บก็คือว่านี่อันนี้คือห้องงานงานแก้งานแก้จัดสเต็ปคุบไรไม่เบาไม่เบานะลองแบกเราหนักบ้าเลยโอ้โหแต่มันก็พอได้อยู่นี่นี่นี่เกี่ยวไม่ต้องโอ้โหไม่รอละจะแซงไม่แซงไม่รู้นั่งชุบนะโอ้โหโบมาแล้วเน่ปาบที่ปาบที่เป็นไงล่ะโอ้โหมันแต่มันสุดยอดมากเลยนะสุดยอดจัดเลยอืมดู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 ห้องแต่ละอย่างนี่นี่นี่องค์องซ่าก็พอได้นะดูดูดูนี่นี่นี่จัดไอ้สเต็ปคู่บูทไหมอ่าจุดจัดเท่เนี่ยไหมคู่บูทติ้งบูทติ้งบูทติ้งอืม สเต็ปเบาๆอืมไม่สวยไม่แพงสุกนะไม่สวยไม่แพงเออแต่ของแรงกันนะเออเขาต้องจะจัดสั่งได้เดี๋ยวผมจะจัดแหล่แทมไปเลยนะเอาโอเค เรื่อง